อเดจับมือสสสนำทีมรองนายกเปิดงานหนุนขยายฐานคนไทยใช้จักรยานเพิ่ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่ Airport Rail Link สถานีมักกะสันค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานเปิดเทศกาลจักรยาน สสส Presents a Day BIKE Fest สองพันสิบสี่ ค่ะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไง และจะมีนักปั่นมารวมตัวกันแค่ไหนเนี่ยไปติดตามด้านในกันดีกว่าค่ะ
นิตยสารอเดจับมือร่วมกับสำนักงานสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส พร้อมภาคีเครือข่ายที่ขับเคลื่อนงานด้านจักรยานทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดงานเทศกาลจักรยานระดับประเทศซึ่งจัดกันต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามค่ะ
ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับพี่ก้องทรงกฎบางยี่ขันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ก้องคะงานวันนี้เนี่ยมีคอนเซปต์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไฮไลท์ภายในงานมีอะไรพิเศษบ้างคะ
ปีนี้นะครับงาน สสส Presents a Day Bike Fest เนี่ยมีคอนเซปต์ว่า I ride bicycle หมายถึงว่าฉันปั่นจักรยานนะฮะอยากจะชวนนักปั่นทั้งหมดเป็นมาแสดงตัวตนกันในงานนี้ว่านักปั่นน่ะมันมีอยู่จริงนะฮะแล้วก็มาถึงปั๊บมาลงทะเบียนนะครับมีการกรอกข้อมูลแล้วก็เพิ่มยอดนักปั่นกันให้เห็นว่ามันจะแค่ไหนนะครับเออเราจะมีโซนจักรยานของมหาวิทยาลัยนะครับให้เห็นว่าทั้งอาจารย์และเด็กมีสองฝั่งนะฮะอาจารย์ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยส่วนเด็กๆก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมรณรงค์เรื่องจักรยานในมหาวิทยาลัยยังไงบ้าง สิบสอง มหาวิทยาลัยนะครับจะมีโซนขายของอย่างที่เห็นนะฮะ มีโซนจักรยานโชว์ด้านบนจักรยานวินเทจนะครับ แล้วก็ยังมีโซนเสวนา ซึ่งมีเรียกว่าเป็นกูรูนักปั่นตัวจริงมาพูดคุยมากมายครับผม
โดยงานนี้จัดตั้งแต่วันที่ หกถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link มักกะสัน ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และที่สำคัญเข้าชมฟรีตลอดงานอีกด้วยนะคะ
งานดีๆแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่านักปั่นเนี่ยไม่ควรพลาดค่ะ รีบมารวมตัวการแสดงตัวเป็นนักปั่นกันที่งานนี้กันนะคะ อย่าลืมค่ะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการใน Society นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลานะคะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ